สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการบวกจำนวนเต็มกันค่ะ หลายคนคงจะรู้จักจำนวนเต็มกันมาบ้างแล้ว แต่ในชีวิตประจำวันของเราไม่ได้มีเพียงการนับเลขเท่านั้น เพราะเรายังต้องใช้การบวกจำนวนเต็มเหล่านี้ด้วย อย่างการบวกค่าขนมในแต่ละมื้อ ไปจนถึงการต่อยอดในบทเรียนรายวิชาอื่นๆ อีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนความรู้เรื่องค่าสมบูรณ์กันก่อนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมตะลุยโจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ ค่าสมบูรณ์คือระยะที่จำนวนนั้นอยู่ห่างจากศูนย์ ซึ่งจะมีค่าเป็นบวกเสมอ โดยสัญลักษณ์ของค่าสมบูรณ์ก็คือ ดังรูปเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าสมบูรณ์ของ-6จะมีค่าเท่ากับ 6 และค่าสมบูรณ์ของ 6 จะมีค่าเท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปเข้าสู่เนื้อหาการบวกจำนวนเต็มกันค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ โดยครูจะแบ่งจำนวนเต็มออกเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกการบวกจำนวนเต็มชนิดเดียวกัน ประเภทที่ 2 การบวกจำนวนเต็มต่างชนิดกัน เรามาทำความรู้จักกับแบบแรกกันเลยค่ะ ซึ่งการบวกจำนวนเต็มชนิดเดียวกันนั้น สามารถแบ่งย่อยได้อีก 2 ประเภท ประเภทที่ 1 การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก คือการนำค่าสมบูรณ์มาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวอย่างจงหาผลบวกของ9บวก13 ซึ่งค่าสมบูรณ์ของ 9 จะมีค่าเท่ากับ 9 และค่าสมบูรณ์ของ 13 จะมีค่าเท่ากับ 13 ซึ่งจะได้9บวก13 เท่ากับ 22 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ จงหาผลบวกของ 10บวก15 นักเรียนคิดว่าคำตอบข้อนี้จะมีค่าเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 25 นั่นเองค่ะ เพราะค่าสัมบูรณ์ของ 10 เท่ากับ 10 ค่าสัมบูรณ์ของ 15 เท่ากับ 15 จะได้ 10 บวก 15 เท่ากับ 25 นั่นเองค่ะ การบวกจำนวนเต็มชนิดเดียวกันประเภทที่ 2 ได้แก่ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ คือการนำค่าสัมบูรณ์มาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มลบ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อนี้นะคะ จงหาผลบวกของลบ7บวกด้วยลบ8ซึ่งวิธีทำนะคะก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของลบ7มีค่าเท่ากับ 7 ค่าสัมบูรณ์ของลบ8มีค่าเท่ากับ 8 จะได้7บวก8เท่ากับ 15 ดังนั้นลบ7บวกด้วยลบ8จะมีค่าเท่ากับลบ15นั่นเองค่ะ เรามาลองทำโจทย์ข้อนี้กันค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ จงหาผลบวกของลบ10บวกด้วยลบ5นักเรียนคิดว่าจะมีค่าเท่าไหร่กันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบลบ15นั่นเองค่ะ เพราะว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ10จะมีค่าเท่ากับ10ค่าสัมบูรณ์ของลบ5จะมีค่าเท่ากับ5จะได้10บวก5เท่ากับ15ดังนั้นลบ10บวกด้วยลบ5จะมีค่าเท่ากับลบ15นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาทำความรู้จักกับแบบที่2กันค่ะ แบบที่2การบวกจำนวนเต็มต่างชนิดกัน ให้เรานำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มทั้งสองมาลบกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบ ขึ้นอยู่กับจำนวนเต็มที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่า ตัวอย่างจงหาผลบวกของ10บวกด้วยลบ12ซึ่งค่าสัมบูรณ์ของ10นั้นจะเท่ากับ10ค่าสมบูรณ์ของลบ12นั้นจะเท่ากับ12ให้เรานำค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าตั้งลบด้วยค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่า จะได้12ลบ10จะเท่ากับ2ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มลบตามจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าค่ะ ดังนั้น10บวกด้วยลบ12จะมีค่าเท่ากับลบ2นั่นเองค่ะ เรามาทดสอบความรู้กันหน่อยค่ะ ในข้อนี้นะคะ จงหาผลบวกของ30บวกด้วยลบ14จะมีค่าเท่าไหร่กันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ 30 บวกด้วยลบ14 มีค่าเท่ากับ 16 ซึ่งค่าสัมบูรณ์ของ 30 เท่ากับ 30 และค่าสัมบูรณ์ของลบ14 จะเท่ากับ 14 ซึ่งจะได้ 30 ลบด้วย 14 เท่ากับ 16 ดังนั้น 30 บวกด้วยลบ14 จะมีค่าเท่ากับ 16 นั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการบวกจำนวนเต็ม เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ สามารถเข้าไปทำแบบฝึกหัดได้ที่ลิงก์ข้างบนเลยค่ะ หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ